สวัสดีครับ วันนี้รถบ้านคุณปิ่นนะครับ มีรถมาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น Benz E สองห้าศูนย์ AMG Coupe Sport นะครับ สีดำซึ่งคันนี้นะครับจะมากับหลังคาแบบ Panoramic Roof นะครับ ครับผมเดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันเลยนะครับวิธีการเปิด
Wow.
Panoramic Roof นะครับทำโดยการดึงปุ่มนี้นะครับ ไปด้านหลังสไลด์หนึ่งสไลด์หนึ่งทีจะเป็นการเปิด ให้เห็น กระจกก่อนนะครับ เราจะสไลด์อีกทีหนึ่งเพื่อเปิด กระจก ที่อยู่ด้านบนนะครับ หลังคาตรงนี้นะครับ อ่า
Yes!
<laughs> โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ เห็นแบบ เอาตัวออกมาได้ด้วยนะเนี่ย มาดูรถข้างหลังเนี่ยรถติดเลย ส่วนล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นของทาง AMG ติดมาให้จากโรงงานเลยนะครับ จะพาไปดูด้านในรถนะครับ ว่าตกแต่งยังไงนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า เข้ามาด้านในรถแล้วนะครับ จะสังเกตว่าหลังจากผมปิดประตูจะมี เบลต์ยื่นออกมาให้จากด้านข้างครับ เป็นระบบออโต้เลยครับ ตรงนี้
Wow.
เป็นจุดเด่นเลยครับ เข้ามาจะเห็นสภาพเอ่อแผงควบคุมแล้วก็ปุ่มต่างๆในรถเนี่ยนะครับ จะยังดูใหม่แล้วก็ยังไม่ลอกเลยนะครับ ส่วนการตกแต่งภายในจะเป็นโทนดำตัดกับสีแดงนะครับ ส่วนเครื่องเสียงที่ให้มานะครับ จะเป็นของ Harman Kardon นะครับ ในรุ่น AMG คันนี้ครับผม และตอนนี้เพื่อนๆก็อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าคันนี้เนี่ยราคาเป็นยังไงครับ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม อ๋อแล้วที่สำคัญนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ ผ่านมือเจ้าของมามือเดียว เอ่อไมล์แท้ด้วยครับคันนี้
Wow.
โอเคครับ โดยรวมนะครับสำหรับคันนี้ ถือว่าได้รถในสภาพใหม่มากนะครับ ถ้าเทียบกับปีที่มันออกมาเนี่ยครับ และราคาก็ยังคุ้มค่าด้วยนะครับสำหรับคันนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเอาคันนี้ไปลองขับอีกสักหน่อยนะครับ แล้วจะมาบอกเพื่อนๆว่ามันเจ๋งยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Daydream. I fell asleep amid the flowers for a couple of hours on a beautiful day. Daydream. I dream of you amid the flowers.